คลิปนี้ จะมาดู จะมาดูลุงทำงานบุญผะเหวด
เตรียมงานบุญ
นะครับเด้อพอได้ไม่เคยเห็น ตอนนี้คุณลุงลุงกำลังพากันทำเตรียมงานบุญผะเหวด เขาจะใส่ไม้ไผ่มา
ครับไม่ไผ่
เอามาเห็ดเป็น เป็นเขาเรียกว่าตาข่ายหรือเป็นอะไรนะ
เป็นไอ้ ปลาร่ำประเทศปลาร่ำสมประตูมัน
ประรำซุ้มประตูพิธี
ครับ พิธีบุญพระเวท
บุญผะเหวด บุญผะเหวดช่วงนี้มาครับเดือน
เดือนสามครับ
เดือนสาม ถึงเดือนสี่ไหมครับ
ถึง
ถึงเดือนสี่เนาะ
บางคนก็ทำเดือนสี่บางวัดนะ แล้วแต่สถานการณ์ วัดนี้
บรรยากาศ
วันนี้เดือนอาทิตย์นี้วัดโน้นอาทิตย์โน้น ต่อไปเรื่อย
บรรยากาศการเตรียมงานนั่นสินะฮะเบิ่งยากแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ส่วนมากก็เห็นแต่สำเร็จรูปไปแล้ว
อืม
ที่เขาแห่ไปแล้ว
ส่วนมากคนเขาเห็นแต่ว่าเขาให้ไปประกอบแล้ว
นะครับ ครับ
แต่กำลังเฮ็ดเขาบอกมาเบิ่ง
ผมจะถ่ายไว้ให้ดูให้ลูกหลานดู นี่ ตัดไม้ไผ่มาผ่า
ไปปลา
ผ่าแล้วก็เหลา
แล้วประสาน นั่นนั่นประสานน่ะเห็นบ่
อ่าเหลาแล้ว
เราแล้วก็ประสาน
ไปเบิ่งทาง
เอาเบิ่งเบิ่ง
ทางลุงกำลังเหลานะ
ต่อไปเดือนหกครับบุญงานบั้งไฟอีก
นะครับ ในส่วนของการเหลา เหลาแหลกมาสานนะครับมัน นี่มึงลุงพา สุดยอดเลย ใส่มีดนั่นอีกเป็นเขาเป็นมีดยังครับนี่
ฮะ
มีดยังครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกมีดอะไรนี่
มีดนะ
แม่
ครับมีดตอก
มีดตอก ผมหมูจักสื่อได้ครับนี่ <laughs> ผมไม่
มีดตอกก็เอิ้นมีดตอก
ครับ ผมไม่รู้จักนะเอาไปให้ลูกหลานดูจะได้รู้จัก ทางท่านเนี่ยกำลังสาร อันนี้เรียกว่าสารอะไรครับนี่
สารอะไรบ่นี่เขาเรียกสารอะไรเนอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละครับเนี่ยเขาให้ทำก็ทำไป
บอก อันนี้เขาเรียกว่าสารอะไรครับนี่
นี่นะ
ท่านเป็นแผงนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
ทานกระตาแล้ว สาวสวยนะแต่ภาษาลาวพูดด้วย
คือคือเขายัง
อ๋อภาภาษาสวยก็ได้ครับภาษาสวยก็ได้ ภาษาภาษาสวยก็ได้ครับ
นี่ภาษาลาวเอิ้นยัง
คัดตาแล้วเฮ้ย
ขัดกระตาแล้วบ่
ขัดกับตาแล้ว
ครับ
คัดกระตาแล้วกระตาแล้ว
กระตาแล้วตาแล้ว
ตาแล้ว
ตาแล้ว
ตาแล้วตาแล้ว
เขาเขายังไม่ได้ประกอบเลยครับเนี่ยต้องไปประกอบเป็น
ครับ
ที่เขาทำที่เขาจะเทศนาเรื่องพระเวสสันดรนะครับ
ครับครับ
เออเป็นเป็นการตกแต่งประเพณี
ครับผม
เออสมัยก่อนสมัยโบราณก็ทำมาอย่างนี้
น่าจะมีลูกมีหลานมาเรียนด้วยนะ แถวในหมู่บ้านนี้เนาะ มาสืบสานไว้นะ พวกผมนี่ทำไม่เป็นเลยเนี่ย มู แล้วผมก็ไม่เคยเห็นทำแบบนี้ด้วยนะ
ที่นี่เขาทำทุกปีนะครับที่นี่
หายากนะครับ บรรยากาศช่วยกันทำความสามัคคีของคนในหมู่บ้านเนาะ
ถามหัวหน้าครับถามถามพญาจารย์เด้อเพิ่นฮู้เพิ่นแนวแนวนั้นของเพิ่นเพิ่นพญาจารย์
ครับ อ๋อครับครับเดี๋ยวสิไปถามเพิ่น
ถามเพิ่นเด้อ
ไปถามเพิ่นก่อน
กินยังยังถามเพิ่นเพิ่นฮู้
โอ้ย แม่นว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างนอกก่อนเดี๋ยวค่อยไปถามข้างใน ดูบรรยากาศการเตรียมงานบุญผะเหวด นี่ครับ ตัดไม้ไผ่เป็นลำยาวๆ เสาะเสาะเสาะตาออก นั่นน่ะ โอ้เอาเลยครับ
ครับครับครับ
ผมจะถ่ายไปให้ลูกให้หลานดู
ครับครับ เออ
อ่า
ครับ
เตรียมงานผะเหวดประจำปีจัดจัดวันไหนครับนี่ จัดวันไหนครับตา
วันที่ ยี่สิบสี่บ่
ใจ
นี่นะจ๊ะในนาหรือไป
มืออื่นนี่แหละ
แห่ไปได้แห่มื่นบ่
แม่มืออื่นครับ
เอามื่นหรือเปล่าครับ
เตรียมงาน
ตอนนี้สิเตรียมงานนะ
เฮ็ดนี่ก็เอาไปประดับหมอหมอศาลาหมอพุ่น
ครับครับ
แต่นี่เฮ็ดไว้อยู่นี่ก่อนมันจีดเดี๋ยวหันว่าท่านได้ไปเฮ็ด
สิแห่มือนะครับมือมันที่ยี่สิบ ยี่สิบสาม
สาม
ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด
ครับ
บรรยากาศนะถ่ายบรรยากาศรอบๆนอกก่อน อ๋อนี่ครับอันที่เสร็จแล้วนี่อ่าอันนี้เสร็จแล้ว เหมือนเราทำ ทำอะไร ทำบ้านทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำเป็นฉากเป็นฉากแล้วก็ประกอบ เหมือนเราจะสร้างบ้านสร้างกระท่อม แล้วก็ประกอบ อันนี้ก็จากสารประตู เอาไว้ประดับประตูซุ้มครับเนี่ย
ครับครับเฮ็ดโค้งโค้งทางเข้าทางออกนะ
ตั้งเขา โค้ง ครับ นะครับมันก็มี อันนี้ผมก็ทำไม่เป็นนะนี่ไม่เคยเห็นนะ
โอ้นี่ก็ครั้งแรกในชีวิตนี่
บ่
กำลังกำลัง
จะลองสารมันคือสิบ่ยากหรอกครับเนาะ
รุ่นพอ พอ ครับพอเพิ่นว่าคันรุ่นเพิ่นตาย หมดแล้วนี่ไผเฮ็ดเอาเพิ่นว่า โอ้มันต้องมีรุ่นน้องๆสืบทอดเนาะ
ครับ
นี่ครั้งแรกในชีวิตนี่กำลังมาจับนี่
โอ้บงไล่มันพักแล้ว นะ อย่างงาม
คือของหมู่นี้ประเพณีเดือนสามเนี่ยมันจะมีการแห่พระเวทนะ
ครับงานแห่พระเวท
มีการก่อเจดีย์ทราย
หัวหน้าครับตัวสั่นรอร่องรอร่องร่องร่องเพิ่นเด้อหันตัวนั้น กองยาใหญ่ๆนะ
ครับครับ
ร่องเพิ่นน่ะ
ครับเอาเบาต่อแล้วครับ
มีการก่อเจดีย์ข้าวเปลือก
อ่าเจดีย์ข้าวเปลือก
มันต้องแห่พระเวทเข้าเมือง
ครับ
ไปแห่มาจากบ้านน้องผู้พุ่นไปเชิญพระเวทเข้ามา แห่เข้ามามีพวกอำมาตย์ทหารพวกชาวบ้านนี่แหละ ไปเชิญเพิ่นมา
ครับ
มาเข้าเมืองก็เชิญอุปคุตมาจากสระน้ำ
อ๋อ
นะ
นั่นบ่ครับสาหร่ายทั้งนั้นบ่
สระน้ำวันไหนมันขวบมีน้ำเชิญเพิ่นเด็กขึ้นไป เอาขึ้นจากนี่ไปอยู่กับ อันนั้นนะเขาเอิ้นไอ้ยังนั่นเห็นเขา เอาไว้เอาอุปคุตเอายางใส่เอา
พระอุปคุต
เออ เอาบาตรเอาเกือบเอายังโทษนี่ยังมันที่แตงอยู่หันคือเวลามีงานเทศมหา พระเวสสันดรเนี่ยคือพวกที่ม่านทั้งหลายนั่นมันสิมาบ่บ่บ่มาก่อกวนนะคือ พุทธ
ครับ
เชิญมาจากแม่น้ำ ที่มันขวบอยู่กับสระนี่แหละเชิญให้เขาไป รักษาที่เขต อาห้ามใน กำลังทำบุญพญาเวศเทศนะครับ
ครับ
เออที่เอาอย่างอีก แค่นั้นก็แต่งนี่ก็แต่งแบบว่าสิผูก มีกล้วยต้นกล้วยมีมะพร้าวมีหยังมีปลามีหยังมีไก่หยังเขาจะมาปล่อยนั่นนะ เอามามือนั่นเทศแล้วถึง เวลาเชิญพระเวทเขาเมืองถึง อ่า คือว่า เขาเขาเขาเทศนะนะคือกันสิบสองหรือกันสิบสามนี่แหละ เขาจะ พญาเวศก็จะเข้ามาเมืองอ่ะเชิญมาจากเมืองเขาเรียกอันนั้นนะเขาวงกต
ครับ
เข้ามา ในเมือง บ่แม่นเมืองคณิกราชบ่เมืองเมืองนี่มันเริ่มเพื่อกันเริ่ม เขามาแล้วเชิญมากก็อุดมสมบูรณ์นะแล้วก็ฝนฟ้าก็จะตกตามฤดูกาล
ครับ
เทศมือหนึ่ง มือหนึ่งบ่ให้เกิน บ่ให้เกินมืออื่นเทศมือหนึ่งหอด หกทุ่มตีหนึ่งก็แล้วแต่อย่าให้เกิน พรุ่งนี้ อย่างนี้นะคือเทศ
ยายเกินมืองานมันเหรอครับ
มืองานนั่นแหละเทศมือหนึ่งให้จบทั้งสิบสามกัน
อ่า โอ้ โอ้ครับ
อย่างนี้นะ
ครับ
นี่ประเพณีนั่นนะ
ครับ
หรืออยู่ไสท่านบ่ฮู้บ่
บัวครับ
บ่ฮู้ประเพณีเดือนสามเขาเขาเขาบ่เคยทาน มาตั้งแต่เพิ่นนิรเทศออกไปอยู่เขาวงกตทานมาทานสร้างคือ มาเนี่ยก็พวก เพิ่น ผลบ่ตกตามฤดูกาลน่ะเพิ่นเห็น ว่าพญาเวศเนี่ยเป็นคนเมตตาน่ะทาทานอีหยังก็ทานได้ทาน
ครับ
มารถน่ะมารถ ทานมารถแล้วก็ ไปกับพวกเมืองนั่นอีก เห็นพญาเวศไปเนี่ยผลบ่ตกตามฤดูกาลเมืองเขานั่นขอสร้างไปผลก็ตกตามฤดูกาล อย่างซี่นะ เออ ตามฤดูกาลเพิ่นก็ไหลหนี บัดนี้เพิ่นก็ไหลหนีพญาเวทนี่ ว่าทานมาทานสร้างทานอีหยังก็ทานหมด ก็เถียงกันอยู่หั่นแหละพ่อกับลูกเพิ่นว่า สร้างนั่นก็มาเกิดมานำพญาเวทพร้อมพญาเวท แต่เพิ่นก็ด่าแหละชาวบ้านนะเนาะเมืองเพิ่นนั่น เพิ่นก็ด่าไล่หนีให้ไปอยู่แล้วก็นี่ไปอยู่พุ่นเขาวงกต วันนี้ มันก็มีเรื่องยาวเลย เรื่องมันยาวเรื่องอมิตตาเนี่ยชู้ชกไป ให้ไปขอเนี่ยได้ลูกสาวเนี่ยอันนี้มันก็ประวัติเรื่องนึงเนี่ยมันมีมีนะครับ มีชู้ชกเนี่ย คนขอทานอยู่ในตามวัดตามบ้านเนี่ยได้เงินหลายก็เอาไปผากน้ำเสียว
ครับ
วันนี้เสียวใส่มด ก็บ่มีหยังสิให้ไปถามว่าใช้เงินกู้ผากไว้กับมึงเสียว มดใส่มดแล้วให้ลูกสาวมานางมิตตาเนี่ย
ครับ
เอามาแล้วกับคนเขาก็ เอามาอยู่กับเฮือนกับซ่านเบิ้นในเมืองเพิ่นในเมืองชูชกนั่น เขาก็ไม่ได้ พี่น้อง ชาวบ้านไหนเขา อิจฉานะ
ครับ
อิจฉาก็เลยไปขอ พญากันหาสาลีนี่ไปขอนางกันหาสาลี นำไปหาไปเขาวงกตแหละ ไปกับมี ไปพบพราหมณ์ เออพราหมณ์เจตบุตร ว่าไปสงสารมันตัวมันจะไปขอเอา ลูกมาใส่ให้นางมิตตาใส่นั่น คือมิตตานี่อยู่ กับชาวบ้านนั่นไปตักน้ำเพิ่นก็ชาวบ้านเพิ่นอิจฉา มันเฮ็ดจะได้ฉันเฮาจะออกไปได้ก็เลย เว้ากับผัวนั่นผัวเพิ่นก็ชู้ชกคนเฒ่านั่นน่ะ คน มีแต่ขี้กากนั่นแหละ เออเพิ่นก็ว่าเฮ็ดจังไดก็เห็นเพิ่นว่าว่าพญาเวท เคยท่านลูกเอาลูกเพิ่นมาใส่นี่กับเลย ชูชกก็ไปขอน่ะ
นั่นก็เลยเอากัณหาชาลีมา
เอาเลยเอาที่มามาก็บ่หอดเฮือนซ้ำ
ว่า
มาก็พอดีมาตีดามาคือทางมาก็มาปลูกอู้นอนกลาง กลางภูเขานั่นน่ะพอดีพญาอินทร์มาก็หมุน เพิ่นว่าเพิ่นจะไปเมืองเพิ่นอย่างซี่นะเพิ่นก็หมุน หมุนให้เปลี่ยนให้ชูชกเปลี่ยนเลยจูงไปหอดเมืองพ่อเพิ่น ศรีสนชัย
ครับ
เมืองพุทธดีนั่นน่ะ เออ อย่างซี่นะเลยเห็นหลานนั้นมาเลยถามหลานว่าพ่ออยู่ไสพุ่นอยู่ เมือง อยู่ภูเขามงกต เลยไปแห่เอามานี่นี่นี่ประวัติมันนะ
โอ้ ก็เลยไปแห่มา
เออเลยไปแห่มาเขาเมือง
ก็เลยเป็นตำนาน
เออ
ก็เลยเป็นประเพณีสืบต่อกันมาเรื่อย
ประเพณีประเพณีตั้งแต่พุ่นแหละดึกดำบรรพ์อันนี้ผมก็เอา บอกคอย ตัดตัดเอาแน่นะพอจะเป็นข่าว
ๆครับครับ
เป็น เป็นแนวทางไปนะคันว่า ว่าเรื่องพิสดารต้องนั่งว่าดีๆไปว่าโอ้ยมันหลายมันหลายบทหลายตอนนะนะเขา
ครับ
ทำแต่หอดปุ่น นะ เออ วันนี้ก็มา เวท เชิญพญาเวทเขาเมืองให้พ้นพาอากาศตกตกตามฤดูกาลคือเพิ่นนั่นแหละ เพื่อมันแรงอย่างซี่หันเชิญเพิ่นมาเด่น
ฝนก็สิตก
พ้นพาอากาศก็จะตก
ผมเคยเห็นอยู่เวลาแห่ผะเหวดฝนสิตกห่ำนะ
เออนั่นแหละ นั่นแหละ
ได้ผลอีหลี
ตกตามฤดูกาลเพราะมันแรง
แม่นครับ
คือบุญพญาเวท
เวลาแห่ผะเหวดนี่ฝนตกใส่นะตกแห้งขนาดจักมาแต่ไสนะครับ
เออ มันจากรอยชาติ
น่า น่าเหลือเชื่อเนาะ
เอ้ยพญาเวทเพื่อจะมาเป็นพระพุทธเจ้าทุกมือนี่
ครับ
เขาเสียสละใดเขามี
อืม
ทางบ้านหัวหน้า
สละทุกอย่าง
มันก็เฮ็ดจังซี่มีมีเฮ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่ครับเฮ็ดอยู่ครับ
อยู่อยู่แถวไหนครับ
ผมอยู่